สวัสดีครับนักเรียนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาดูตัวอย่างการเขียนแผนภาพเวนออยเลอร์นะครับ ในกรณีที่เป็นแบบ 3 เซตแล้วก็ 4 เซตบ้างละกันนะครับ ว่าเราจะมีหลักการเขียนยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างที่1นะครับในหน้า 18 เลยละกัน โอเคนะครับ โจทย์ต้องการที่จะสร้างแผนภาพเวนออยเลอร์นะครับ โดยมีข้อมูลมาให้เราก็คือมี universe นะครับ universe ก็คือประกอบไปด้วยสมาชิกก็คือ 1 2 3 ไปเรื่อยๆจนถึง 10 นะครับ มีเซต A นะครับ ประกอบไปด้วยสมาชิกก็คือ 1 2 3 4 นะครับ มีเซต B นะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ 2 4 5 6 เป็นสมาชิกนะครับ แล้วก็มีเซต C นะครับ มีสมาชิกประกอบไปด้วย 3 4 6 7 นะครับ ซึ่งถ้าสังเกตดูนะครับ วิธีการที่ครูจะทำการลงสมาชิกนะครับ ครูจะดูจากสมาชิกที่มีการซ้ำกันบ่อยครั้งที่สุดก่อนนะครับ ก็คือจากในตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าก็คือ 4 นั่นเองนะครับ แสดงว่าทั้ง 3 เซตนี้นะครับ จะต้องมีการคล้องกันนะครับ ทุกวงในลักษณะที่คล้องกันครบทุก จุดนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ ครูวาดกันนะ ครูก็จะวาดได้ประมาณนี้นะครับ ก็ความหมายคืออะไรตอนนี้ก็คือครูจะให้วงแรกหมายถึงเซต A นะครับ วงทางขวาวงที่2นี้หมายถึงเซต B และวงข้างล่างนี้ครับหมายถึงเซต C เริ่มต้นวิธีการเติมนะครับ ก็จะทำการเติมนะครับ บริเวณที่ซ้อนทับกันเยอะที่สุดก่อนในที่นี้ก็คือ 4 นั่นเองนะครับ แสดงว่าเลข 4 นี้จะเติมตรงไหนครับ จากในตรงนี้ก็คือจะต้องเติมณบริเวณที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ สังเกตดูตรงนี้นะ เราจะเติมใส่ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นบริเวณที่ซ้อนทับกันระหว่าง A B แล้วก็ C นั่นเองตรงนี้ก็เลยเติมเลข 4 ไปนะครับ ต่อเนาะ ต่อไปนะครับ เราก็จะเล็งหานะครับเซตที่มีการซ้ำกันอีกนะครับ ในที่นี้เรามาดูที่ A กับ B กันได้เนาะ A กับ B นะครับ ก็ยังมีจำนวนที่ซ้ำกันอีกก็คือ 2 นะครับ ใช่ไหมครับ A กับเซต A เซต B เนาะ มีสมาชิกซ้ำกันก็คือ 2 ซึ่งตรงนี้นะครับ แสดงว่า 2 ต้องอยู่ภายในทั้ง A แล้วก็อยู่ภายในทั้ง B นะครับ แต่ไม่ได้อยู่ภายใน C นะ C ไม่มี 2 แสดงว่าตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ทั้งบริเวณ เราก็เลยเติมเลข 2 ลงไป โอเคไหมครับเราก็ค่อยเติมแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูต่อเนาะ ระหว่าง A กับ C แล้วกันนะครับจะเห็นได้ว่าใน A แล้วก็ C นะครับมีสมาชิกที่ซ้ำกันอยู่ก็คือ3นั่นเองถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น A กับ C บริเวณที่ A กับ C ทับกันอยู่ก็คือบริเวณนี้นะครับที่ครูรายงานให้ ตรงส่วนนี้นะครับเราจะทำการเติม เดี๋ยวไม่สวย เราจะทำการเติม อะไรลงไปครับก็เราก็จะเติมเลข3ลงไปนั่นเองในบริเวณนี้เพราะเป็นบริเวณที่ นะครับ3อยู่ด้วยกันในเซต A แล้วก็เซต C ถูกต้องไหมครับ ต่อไปเรามาดู B กับ C ที่ซ้ำกันบ้างนะครับ สมาชิกของ B กับ C ที่ซ้ำกันตอนนี้นะครับก็ ใช้สีใหม่เนาะ ครูพยายามใช้หลายๆสีนะครับ ก็คือ6นะครับนักเรียนน่าจะเห็นว่าเป็น6ที่ซ้ำกันนะเพราะแสดงว่าบริเวณที่ B กับ C ซ้ำกันก็จะหมายถึงบริเวณนี้นั่นเองนะครับ แสดงว่าณบริเวณนี้ครูก็จะเติม หมายเลข6ลงไปนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ จากนั้นก็จะเห็นได้เลยว่านะครับไม่มีตัวเลขที่ซ้ำกันในแต่ละเซตแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะทำการเติมสมาชิกที่เหลือลงไปนะครับให้เรียบร้อย เรามาดูตัวแรกกันครับในเซต A นะครับจะต้องมี1นะครับซึ่งตอนนี้1ของเราก็จะเติมตรงไหนครับก็จะต้องเติมณบริเวณที่ มีแค่เฉพาะส่วนของเซต A อย่างเดียวนั่นเองก็คือส่วนนี้นะครับ เราก็จะเติม1ลงไปนะบริเวณนี้โอเคไหม ต่อไปมาดูต่อนะครับในเซต B นะครับ มีจำนวนที่เรายังไม่ได้เติมก็คืออะไรครับ ก็คือ5นั่นเองเนาะ ครูพยายามใช้สีอาจจะช้านิดนึงนะครับแต่เพื่อความเข้าใจของเรา แสดงว่าในบริเวณ B ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ เราต้องเติมอะไรเข้าไปครับเติม5เข้าไปนั่นเอง ใช่ไหมนักเรียนน่าจะทันนะครับเหลือตรงสุดท้ายแล้วครับนักเรียนลองวิเคราะห์ดูซิ ว่าครูควรจะเติมยังไงครับ ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าเราก็ต้องเติม อะไรเอ่ย เติม7เนาะใช่ไหมครับเติม7ตรงส่วนนี้นั่นเองนะครับก็คือบริเวณที่มีแค่ C อย่างเดียวถ้าเรามองง่ายเนาะก็คือบริเวณข้างล่างนี้นะครับ ก็จะหมายถึง เราจะเติมด้วยเลข7จากนั้นนะครับเราก็จะมาเช็คครับว่าตอนนี้เราเติมสมาชิกครบตาม universe หรือเอกภพสัมผัสหรือยังนะครับ ตอนนี้เรามาดูเนาะเรามี 1 2 3 4 นะครับเดี๋ยวดูนิดนึงนะ1 2 3 4 5 6 แล้วก็7เรียงเลยเนาะแสดงว่านะครับ universe เราจะ1ถึง10เรายังขาดเลขก็คือนะครับ8 9 แล้วก็10นั่นเองแสดงว่าเราจะต้องเติม 8 9 10 ภายนอกนะครับเซต A B แล้วก็ C นั่นเองนะครับ ตามนี้เลยนะ โอเคไหม สงสัยตรงไหนถามได้นะครับ ในห้องเรียนนะให้เราถามได้ในห้องเรียนนะครับ แต่ครูมั่นใจว่าเราน่าจะเข้าใจนะครับ น่าจะเห็น pattern ในการเติมของครูก็คือครูพยายามเติมตรงที่ซ้ำก่อน แล้วก็ซ้ำน้อยลงแล้วก็เติมส่วนที่เหลือนะครับ เราจะใช้หลักการนี้ครับในการเติม เพราะว่าการวาดภาพก็ต้องดูตรงที่ซ้ำก่อนเป็นเคหลักอยู่แล้วนะครับ ก่อนที่จะดูอย่างอื่นต่อไปนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่ 2 ต่อเลย อย่างที่2นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ Universe ของเราก็คือ 1 2 3 ไปเรื่อยๆ จนถึง 10 ใช่ไหมครับ แล้วก็เซต A ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7จากนั้นนะครับมาดูเซต B ก็คือ 2 4 6 แล้วก็เซต C ก็คือ 1 3 5 นะครับ ให้นักเรียนสังเกตข้อมูลตรงนี้ครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเรามองดู A กับ B ที่ซ้ำกันก็คือ 2 เห็นไหมครับ 3 2 แล้วอะไรอีก 4 เนาะ4 ที่ซ้ำแล้วก็อะไรอีกครับ 6 ที่ซ้ำก็จะเห็นได้เลยว่านะครับสมาชิกทุกตัวใน B อยู่ใน A เลยใช่ไหมครับ แสดงว่าถ้าเราวาดแผนภาพน่าจะต้องให้ B อยู่ภายใน A ถูกต้องไหมนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อนิดนึงครับของ C บ้างครับ C ก็จะเห็นว่ามี 1 ซึ่งใน A ก็มี 1 ต่อไปครับ C มีสมาชิกคือ 3 ใน A ก็มี 3 นะครับ C มีสมาชิกคือ 5 A ก็มี 5 ซึ่งสมาชิกทุกตัวของ C นะครับก็อยู่ภายใน A ด้วย แสดงว่า C ก็ต้องอยู่ภายใน A เหมือนกัน แต่ปรากฏว่านะครับทั้ง B ทั้ง C นะครับไม่ได้มีสมาชิกร่วมกันเลย เพราะฉะนั้น B กับ C จะต้องไม่ได้เกี่ยวข้องกันแน่นอนใช่ไหมครับเซตจะไม่เกี่ยวข้องกันหน้าตาของเซตที่เราจะวาดตรงนี้นะครับครูก็จะวาด A เป็นวงใหญ่ๆเลยอาจจะเป็นวงนี้ก็ได้นะไม่เป็นไร นี่คือวง A แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับครูทำการวาดวง B กับ C ครับ แต่ถ้าเราสังเกตดูเมื่อกี้ตอนที่ครูบอกไปนะ ทั้ง B ทั้ง C ก็ต่างอยู่ในวง A ทั้งคู่นะครับ เราก็จะว่า B แต่2วงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าครูจะไม่วาดให้เกี่ยวกันนะครับ อันนี้จะเป็น B อันนี้เป็น C เหตุผลเพราะว่า B กับ C ไม่ได้มีสมาชิกร่วมกันเลยนะครับจากนั้นเราก็จะเติมสมาชิกลงไปครับ B ก็จะต้องเติมสมาชิกก็คือ 2 4 6 โอเคเนาะ2 4 แล้วก็ 6 โอเคไหมครับ ส่วนใน C เราก็เติมสมาชิกก็คือ 1 3 แล้วก็ 5 นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนการเขียนเหล่านี้ก็ สมาชิกทั้งในวง B แล้วก็ วง C ต่างเป็นของ A ด้วยใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็จะเติมวง A นะ ก็จะเห็นได้ว่า A ยังไม่ได้เติมอีกจำนวนนึงก็คืออะไรครับ ก็คือ 7 แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็น 7 แน่นอน จากนั้นนะครับเราก็จะดูสมาชิกที่เหลือที่เรายังไม่เติมครับ เพื่อจะทำให้เอกภพสัมพันธ์นี้สมบูรณ์นะครับ ก็มาไล่ดูแล้วกันนะครับ เรามี 1 2 3 4 5 6 7มีถึง 7 เนาะแต่เอกภพสัมพันธ์เราก็จะต้องจาก 1 ถึง 10 เพราะฉะนั้นเราก็เขียนเพิ่มลงไปนะครับ ก็เป็น 8 9 แล้วก็ 10 โอเคไหมครับ เซตนี้เราถึงจะวาดแผนภาพได้ สมบูรณ์นะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลย โอเคนะ ต่อไปนะครับเราจะมาดูตัวอย่างที่ 3 ต่อเลยนะครับ ตัวอย่างที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นแผนภาพเวนออยเลอร์อีกอันหนึ่งนะครับที่ น่าสนใจนะครับ เรามาสังเกตดูก่อนละกันข้อนี้นะครับ Universe ให้มานิดเดียวนะครับ ก็คือ 1 2 3 4 นะครับ เรามาดูเซต A นิดนึงนะครับ A ก็คือ 1 2 3 เซต B ครับก็คือ 1 4 ส่วนเซต C ก็คือ 1 3 4 โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับเราจะเห็นได้เลยว่านะครับ ถ้าเราสังเกตดูเนาะ ก็จะเห็นได้ว่า เซตนี้นะครับมีสมาชิกที่ร่วมกันเลยก็คือ 1 1 1 โอเคเนาะแสดงว่าทั้ง 3 เซตนี้จะต้องมีบริเวณที่ซ้อนทับกันทั้ง 3 เซตเลยนะครับ แต่ทีนี้เรามาดูต่อนิดนึงครับ ปรากฏว่าข้อนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตที่ 4 ครับ ทั้งในเซต B และเซต C ก็มี 4 ทั้งคู่ แต่ มีสิ่งหนึ่งครับก็คือ B จะต้องอยู่ภายใน C ถูกต้องไหมครับ ถ้าเราสังเกตดู เพราะว่า B มีสมาชิกร่วมกับ C ครบทุกตัวเลยนะครับ แถม C ยังมีสมาชิกเหลือด้วยนะครับ แสดงว่าถ้าเราจะวาดรูปนี้ก็คือ B ควรจะอยู่ภายในวง C โอเคไหม โอเคเนาะ แล้วก็ถ้าเราสังเกตดูนิดนึงนะครับ C กับ A ก็จะมีสมาชิกร่วมกันก็คือ 3 โอเคไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะวาดรูปยังไงดีครับ ครูก็จะวาดแบบนี้แล้วกันนะครับ ก็จะวาดเป็นวง A ก่อนแล้วกัน คือแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ A กับ C มีสมาชิกร่วมกันแน่นอนเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง วาดให้มันคล้องกันนะครับ เดี๋ยวเขียนสมาชิกก่อนนะนี่คือวง A นะครับ ตัวนี้คือวง C นะครับเหตุผลที่ครูวาด A กับ C ก่อนเพราะว่าวง B จะต้องอยู่ภายในวงอะไรครับวง C ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะวาด วง C นะครับแต่ปรากฏว่าทั้ง3เซตนี้จะต้องมีสมาชิกร่วมกันก็คือ1เพราะฉะนั้นแสดงว่าเราต้องวาดให้คล้องนะครับ คล้องกันนิดนึง วงนี้ก็คือวง B นั่นเอง เห็นไหมครับวง B ต้องอยู่ในวง C นะครับตามคอนเซ็ปต์ ทีนี้เราก็จะทำการเติมสมาชิกนะครับแน่นอนนะครับ สมาชิกที่ซ้ำกันเยอะที่สุดเลยตอนนี้ก็คือ1นั่นเอง ก็แสดงว่า1ต้องอยู่บริเวณที่ซ้อนทับกันทั้ง3เซตนะครับ แสดงว่าบริเวณนี้ก็ต้องเติมเลข1โอเคไหมตรงนี้นะครับคือบริเวณที่ซ้อนทับกันทั้ง3เซตนะครับ อยากให้คุณแรงเงาไหมแรงเงานิดนึงก็ได้เนาะ นะครับเลข1ก็อยู่ตรงนี้ ต่อไปครับ เรามาดู เลข3ก่อนแล้วกันเนาะเติม3ก่อนแล้วกัน3คือบริเวณที่ทับกันระหว่างอะไรครับ3คือบริเวณที่ทับกันระหว่าง A กับ C ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะนะครับเติมเลข3เข้าไปบริเวณที่ A กับ C ทับกันคือตรงไหน นะครับ A ทับกันกับ C ก็คือแค่ตรงนี้นะครับ โอเคไหม ในบริเวณนี้นะครับเราก็เลยต้องเติม3ลงไปนะครับเติม3ลงไป ต่อนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะเติมอะไรครับ4เนาะ เราต้องเติม4ใช่ไหม4ก็คือบริเวณที่ทับกันระหว่าง B กับอะไรครับ ระหว่าง B กับ C เนาะบริเวณที่ทับกันระหว่าง B กับ C ก็คือบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้นะ B กับ C ทับกัน งั้นตรงนี้เราก็เลยเติมเลข4เข้าไปนะครับ และสุดท้ายนะครับ ตรงที่เราต้องเติมก็คือ2นะครับซึ่ง2ต้องอยู่ในเซตอะไรเท่านั้นครับ2ตัวนี้ต้องอยู่ในเซต A เท่านั้นโอเคไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะเติม2เข้าไปนะครับณบริเวณ A เท่านั้น จากตอนนี้นะครับเราเติมสมาชิก A B C ครบแล้วนะครับ เราก็มาดูว่าเราเขียนได้ครบตาม Universe ไหมนะครับซึ่งข้อนี้ปรากฏว่าเขียนได้ครบนะครับ1 2 3 4 ตรงตาม Universe เลย เพราะฉะนั้นแสดงว่านะครับข้อนี้ก็เลยสามารถวาดภาพได้ดังแผนภาพข้อนี้นั่นเอง โอเคนะครับ ทีนี้เราจะมาดูข้อที่4นะครับก็จะเป็นแบบ4เซตบ้างเนาะ นะครับครูเคยอธิบายแล้วนะครับว่าการวาดแผนภาพแบบ4เซต ที่ง่ายๆที่สุดเลยนะที่ครูใช้นะครับก็คือวาดโดย นึกถึงแผ่นขนมปังนะครับเราจะนึกถึงแผ่นขนมปังแล้วก็ว่า เดี๋ยวเราลองมาวาดก่อนแล้วกันนะครับว่าแผ่นขนมปังเป็นยังไงนะครับ ก็ง่ายๆครับเราก็จะวาดแผ่นขนมปังแนวตั้ง2แผ่นนะครับให้เราคิดแบบนี้ เราต้องวาดแผ่นขนมปังแนวตั้ง2แผ่นนะครับ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะ แต่ก็จะพยายามนะครับ นี่คือแผ่นที่1โอเคไหมแผ่นนี้ครูให้เป็นเซต A แล้วกันเนาะเขียนเป็นคนละสีแล้วกัน ต่อไปแผ่นที่2นะครับเราก็วาดคล้ายๆกันนี่ หรือ ยั้งออกมานิดนึงนะครับ แผ่นนี้คือแผ่นที่2เซตนี้ครูให้เป็นเซต B นะครับ ต่อไปวาดแผ่นที่3ครับ ก็เอาล้มลงมาเลยครับ ล้มลงมาแบบนี้เลยนะครับพื้น เห็นไหมก็จะเป็นแบบนี้ นี่กรอบมัน นะครับ อีกแผ่นหนึ่งนะครับ ก็ล้มลงมาแบบเดียวกันเลยครับแต่มันจะกินกรอบนี้ไปครึ่ง ลักษณะนี้นะครับ อาจจะไม่สวยนะแต่ก็ใช้งานได้สะดวกดีนะครับนี่คือ C และนี่ก็คือ B นะครับ B สีน้ำเงินนะครับ B โอเคไหมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ กรอบนี้ก็จะแทนอะไรบ้างนะครับก็คือกรอบแรกนี่ก็หมายถึง A นะครับนี่ก็หมายถึงเซต B นี่ก็หมายถึงเซต C แล้วก็ตัวนี้ก็จะหมายถึงเซต D นั่นเอง การเขียนกรอบที่ถูกจะต้องมีทั้งหมด16ช่องนะครับก็นับดูกันได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16เป๊ะเลยโอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาลองค่อยๆลงสมาชิกแล้วกันนะครับ ต้องค่อยๆใจเย็นนะครับตอนลงสมาชิกเนื่องจากว่าเซตเราค่อนข้างที่จะ มีหลายช่องนะครับ เราเติมไล่เติมแล้วกันเนาะเพราะว่า Universe เขาไล่จะแต่1ถึงอะไรครับ1ถึง20นะครับเรามาเติมไล่เลยตั้งแต่1แล้วกันนะ1นะครับ1อยู่ใน A อยู่ในอะไรอีกไหมครับ1อยู่ใน A แล้วก็อยู่ในอะไรด้วย ต้องอยู่ใน D ด้วยนะครับตัวที่1นะครับ1ต้องอยู่ใน A แล้วก็อยู่ใน D แล้วก็มาดูครับ บริเวณไหนครับที่ A กับ D ทับกันอยู่แค่2เซตนะครับก็แสดงว่ามันจะหมายถึงบริเวณนี้นะครับนี่คือ1โอเคไหมเป็นบริเวณที่ A กับ D ทับกันอยู่แค่นี้เองนะครับ ต่อไปนะครับมาดูต่อเนาะ ต่อไปมี2ไหม 2มีในเซต A B C D ไหมครับ ถ้าไม่มีก็แสดงว่า 2 ต้องอยู่ภายนอกเซตนะครับ แล้วก็เขียนไว้ไปเลยแล้วกันนะ ต่อไป 3 นะครับ 3 มีอยู่ในอะไรบ้าง มีอยู่ใน A B C เรามาดูบริเวณที่ทับกันระหว่างเซต A เซต B แล้วก็เซต C แต่ห้ามมี D นะครับ ต้องไม่อยู่ใน D สังเกตเจอไหมครับเนี่ย3ครับ 3 ต้องอยู่ตรงนี้ โอเคไหม เห็นไหมก็คืออยู่ใน A เนาะช่องนี้อยู่ใน B แล้วก็อยู่ใน C แต่ไม่ได้อยู่ใน D นะครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เติมเลข3ไปทำไม3พูดเขียนไม่ค่อยสวยเลย เขียนใหม่ดีกว่าเนาะ3ต่อไปอะไรอีกครับ ต่อไปมาดูต่อนะถึง3ต่อไป4เนาะ4ปรากฏว่ามีแค่ในเซต C ใช่ไหมครับ บริเวณที่มีแค่เซต C เท่านั้นก็คือตรงไหนครับ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ เราก็เลยเติมดูให้ออกนะค่อยๆไล่ดูนะครับ ต่อไป5นะครับ5มีในเซตไหนบ้าง5ปรากฏว่า ปรากฏที่ B เท่านั้นใช่ไหมครับ แสดงว่าบริเวณที่มี B เท่านั้นก็คือตรงนี้ นะครับ เราก็จะเติมเลข5เข้าไป มีอะไรต่อครับ6นะครับ6ปรากฏว่าต้องอยู่ใน B แล้วก็อยู่ใน D โอเคไหมค่อยๆไล่นะครับ B กับ D ทับกันตรงไหนครับ แค่2เซตเท่านั้นนะ B กับ D นะครับ ก็จะเห็นว่าอยู่ตรงนี้ครับ B กับ D ตรงนี้ก็เติม6เข้าไป แล้วก็เติมครับ ต่อไปนะครับ7 7มีไหมครับ ในเซต A B C ปรากฏว่าไม่มีเนาะ A B C D ไม่มี7ก็เลยแสดงว่าต้องอยู่นอกแน่นอนนะครับ ต่อไป8เลยนะ แต่ด้วยความรวดเร็วนะครับ8มีใน A มีใน C ใช่ไหมครับ8ต้องอยู่ใน A แล้วก็อยู่ใน C นะครับ แสดงว่า8ต้องอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคไหม ต้องอยู่ใน A และอยู่ใน C นะ ค่อยๆดูดีๆนะครับ ต่อไป9ครับ9นะครับ มีที่ A อันเดียวเลยใช่ไหมครับ มีที่ A อย่างเดียว เพราะฉะนั้น9ก็เลยเติมตรงนี้ ค่อยๆไล่เติมนะครับ ต่อไป10ครับ10นะครับ1มีอยู่ใน A ใน B ใน C แล้วก็ใน D บริเวณที่ซ้อนทับกันทั้ง4บริเวณเลยครับ A B C D ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็คือ10โอเคไหมอยู่ในทั้ง A B C D เซต A เซต B เซต D C แล้วก็ D โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ11เนาะ ถ้าเราสังเกตดู11ก็คืออยู่ใน C แล้วก็อยู่ใน D โอเคไหม C กับ D นะครับ อยู่ตรงไหนล่ะ C กับ D ก็คือ ตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่ก็11ต่อไป12ครับ12ปรากฏว่า มีแค่ D อย่างเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เติม12ไปนะครับเซต D อย่างเดียว ต่อไป13ครับ13ต้องอยู่ในอะไร C D อ๋อมี B ด้วยนะครับ B C D ตรงไหนครับอยู่ที่เป็น B C D ทับกันทั้งหมดเลย B C D ก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เติมเป็น13ค่อยๆไล่ตามนะต่อไป14นะครับ มีใน B ใน C เนาะมีแค่ใน B ใน C ใช่ไหม แสดงว่าตรงนี้นะครับต้องเป็นตรงนี้แน่นอน B กับ C นะครับ ต่อไป15ครับ15อยู่ใน B อ๋ออยู่ใน A ด้วยนะครับ A B แล้วก็ D ใช่ไหมครับ A B D แต่ไม่มี C นะครับ A B D แต่ไม่มี C แสดงว่าอยู่ไหนครับ สังเกตตรงนี้ก็คือตรงนี้โอเคไหม ค่อยๆไล่เติมนะครับจริงๆเราค่อยๆเติมนะครับต่อไป16นะครับ16ต้องอยู่ใน A แล้วก็อยู่ใน C โอเคนะ จากโจทย์นะครับ16อยู่ใน A กับอยู่ใน C ตรงไหนครับ ก็คือตรงนี้นั่นเองโอเคเนาะเราก็เติมเข้าไป ต่อไปนะครับ17มีไหม ไม่มีเนาะไม่มีก็เขียนข้างนอกนะครับ ต่อไป18 18มีแค่ในอะไร มีแค่ใน B ใช่ไหมครับแสดงว่าถ้ามีแค่ใน B 18ก็ต้องเขียนตรงนี้ต้องเขียน2ตัวเขียนเบียดๆนิดนึงนะครับ ต่อไป19นะครับ19มีในอะไรบ้าง ใน B แล้วก็ ใน D ไหนเมื่อกี้ครูไล่ไม่ครบเหรอ16เราขอเช็คอีกรอบนะครับขอเช็คอีกรอบนะเดี๋ยวนะครับเอา19ก่อนเนาะ19มีในอะไรครับ มีใน B แล้วก็มีใน D เติมแล้วเนาะ19เติมยัง ต้องมีทั้งใน B แล้วก็มีทั้งใน D นะครับ19ก็แสดงว่าต้องอยู่ตรงไหนครับก็ต้องอยู่ตรงนี้โอเคนะ19เดี๋ยวขอเช็คที่16ใหม่อีกรอบนิดนึงนะครับขอโทษที ไม่เป็นไรนะครับเรามีผิดพลาดกันได้16 16มันปรากฏว่ามี3อันเนาะครูลืมติ๊กหรือเปล่าหรือมันหายไปเนี่ย รอบนะครับ16 1อยู่ใน A อยู่ใน C แล้วก็อยู่ใน D โอเคเนาะอยู่ใน A อยู่ใน C แล้วก็อยู่อ้อเขียนถูกแล้วนะครับแสดงว่าเราเติมถูกแล้ว16นะครับ16เติมถูกแล้ว เดี๋ยวอะไรอีกตัวนึง19แล้วเนาะต่อไป20นะครับ20ก็คือตัวนี้นั่นเองเนาะ2ตัวนะครับอยู่ใน A แล้วก็อยู่ใน D อยู่ใน A แล้วก็อยู่ใน D อยู่ใน A แล้วก็จะอยู่ใน D 20อยู่ตรงไหนครับ อยู่ใน A แล้วอยู่ใน D แสดงว่า20ก็จะคือตำแหน่งเดียวกันกับ1นั่นเองก็คือเติม20เข้าไปตรงนี้นะครับ อาจจะเขียนได้ไม่สวยงามเท่าไหร่แต่ ก็รู้เรื่องนะก็ขอให้เราค่อยๆไล่นะครับไล่เช็คดีๆนะครับมันมี16บริเวณชัดเจนนะครับให้เราเช็ค สำหรับตัวอย่างที่ 4 นี้ก็คงจบไปเท่านี้เนาะก็ฝากเราไปลองทำแบบฝึกหัดดูนะครับ โอเคเนาะนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ